อ่ะถือฮะ ช่วยกันทำมาหากินนะ
ไม่ไม่ไม่เตรียมก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ต้องเตรียมฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคุ้มครองผู้บริโภคคุ้มครองประชาชนนะครับยังอยู่กับท่านผู้ชมที่เคารพที่นี่นะครับที่งานสัมมนาของสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับสื่อสารกับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับให้ข้อมูลข่าวสารนะครับเมื่อเช้าครับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับได้มาเปิดงานเสร็จไปแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เป็นคิวของท่านเลขาธิการสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเราจะพูดคุยกับตัวแทนน้องมุสลิมหน่อยนะครับและก็ตัวแทนคนขายรุ่นใหม่หน่อยนะครับว่าเรื่องของการขายตรงนะครับเขามีความรู้และเข้าใจอย่างไรบ้างนะครับน้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสามท่านนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำหน่อยครับ ชื่ออะไรฮะ
ค่ะ ชื่อสุรัตนายาแดงค่ะ
จากจังหวัดอะไรครับ
จากกระบี่ค่ะ
จังหวัดกระบี่นะครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสาวิตรีรามยังค่ะ จากจังหวัดตรังค่ะ
จังหวัดตรังครับน้องครับ
ค่ะ ชื่อธีรนุชแซ่ซ้ำนะคะ กรุงเทพค่ะ
คนรุ่นใหม่นะครับวันนี้ได้อะไรบ้างครับจากการสัมมนา
อ่าวันนี้นะคะคือจากปกตินะคะในการทำธุรกิจหนูก็คือเป็นอ่าผู้จำหน่ายอิสระอยู่นะคะ
ครับ
จากปกติที่ทำเนี่ยคืออาจบางทีเราอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายนะคะของการทำธุรกิจนะคะแต่ในวันนี้เนี่ยเข้ามาฟังนะคะทำให้ทราบว่าอ่าในการทำธุรกิจนะมันเป็นธุรกิจที่ละเอียดอ่อน
อืม ครับ
มันมีกฎหมายมันมีอ่าเรียกว่ากฎอะไรหลาย ๆ อย่างที่บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ
ครับ
แต่เราก็มาได้ได้ทราบกันในวันนี้ค่ะ
ครับน้องครับได้อะไรบ้างฮะ
โหได้เยอะมากค่ะได้ตรังค่ะตรังค่ะ
กระบี่ฮะ ตรังจังหวัดตรังครับ
ได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการการทำงานนะคะที่ถูกต้องในฐานะที่เรานะคะเป็นผู้จำหน่ายอิสระนะคะ เราต้องรู้กฎหมายแล้วก็ต้องทำงานนะคะด้วย
ครับ
กฎ จรรยาบรรณนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะให้เรานี่นะคะ ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะคะเพราะว่าการทำธุรกิจนะคะ
ครับ
ปัจจุบันนี้มันมีคู่แข่งเยอะมากนะคะ แล้วก็มันมีแบบไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพที่จะเข้ามาปลอมแปลงนะคะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเสื่อมเสียนะคะแต่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
ครับ
เราต้องอยู่ให้ถูกต้องแล้วก็ทำอาชีพของเรานะคะ ให้แบบสุจริตนะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยค่ะ
ครับ
เข้ามาแทรกแซงไม่ได้ค่ะ วันนี้เป็นมีความรู้ดีมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ น้องมุสลิมฮะ
ค่ะนะคะวันนี้นะคะในฐานะที่เรานะคะเป็นผู้จำหน่ายอิสระนะคะมีความจำเป็นมากค่ะที่เราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของสคบนะคะกฎหมายต่างๆซึ่งเราเนี่ยทำงานนะคะกับลูกค้ากับผู้บริโภคเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะก็อาจจะทำให้ธุรกิจของเราถูกมองเป็นเรื่องผิดเป็นเรื่องผิดกฎหมายได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเป็นตัวแทนนะคะวันนี้ที่ได้เข้าร่วมการอบรมนะคะเพื่อที่จะเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยนำมาใช้แล้วก็นำไปเผยแพร่ให้กับทีมงานสมาชิกและก็ดาวไลน์ของเราค่ะดีมากๆ
อืม ครับ ครับ ขายตรงมานานหรือยังฮะทำอาชีพขายตรงนานยัง
ก็ทำมาสักพักแล้วนะคะประมาณสองปีค่ะ
สองปีแล้วนะครับเป็นไงฮะขายดีขึ้นไหมเอ่อรายรับเรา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 มีรายได้ดีมากขึ้นไหม
มีรายได้นะคะเพราะว่าพวกเรานะคะจบการศึกษาปริญญาตรีหมดเลยค่ะแล้วก็เราเลือกที่จะมาทำธุรกิจขายตรงตรงนี้เพราะว่ามันเป็นโอกาสของเรานะคะที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยค่ะตรงนี้
ครับ อื ม รู้จักการขายตรงคืออะไรครับรู้ไหมฮะคืออะไร
การขายตรงนะคะก็คือว่า
การเปิดโอกาส
การเปิดโอกาสให้กับสมาชิกให้กับผู้บริโภคนะคะมีโอกาสมาเป็นหุ้นส่วน
อืม ครับ
กับบริษัทแล้วก็สามารถที่จะได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพ
ครับ
นะคะแล้วก็มีรายได้กลับมาให้เราด้วยค่ะ
ใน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 ทัศนคติเอ่อในทัศนคติของตัวเองในฐานะที่ตัวเองเป็นมุสลิมนะครับมาในในในกรอบของการมาเป็นเอ่อพนักงานขายอิสระตรงนี้มันมันมาลำบากไหมหรือขัดแย้งไหมฮะหรือหรือว่าว่าว่าไม่ไม่เป็นอะไร
ค่ะ ตรงนี้นะคะไม่มีความขัดแย้งเลยค่ะเพราะว่า
อืม
เรามันเป็นธุรกิจอิสระค่ะ
ครับ
สามารถทำได้แล้วก็ในฐานะที่เป็นมุสลิมนะคะมีทีมงานที่เป็นคนไทยพุทธด้วยเหมือนกันเราก็อยู่ด้วยกันแบบว่าปกติค่ะคือเราก็คือเป็นทีมงานเดียวกันมีความรักกันมีความสามัคคีกันเหมือนปกติเลยค่ะ
ครับ อืม ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะครับที่มาจากภาคใต้นี่นานๆทีได้คุยกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับไม่ค่อยได้คุยกับ ตัวแทนนักขายรุ่นใหม่นะครับน้องจากจังหวัดตรังนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงฮะ การขายตรงอยู่ทางภาคใต้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้นะคะดีมากๆเลยค่ะที่จังหวัดตรังนะคะถึงแม้ว่าเศรษฐกิจนะคะอ่ายางพาราอาจจะตกต่ำนะคะแต่ว่า
อืม
<laughs> แต่ว่าไม่มีผลกระทบเลยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะอ่าทุกคนก็ต้องซื้อกินซื้อใช้กันอยู่แล้วนะไม่ว่าคุณนะคะจะมีรายได้น้อยขนาดไหนแต่ว่าแน่นอนว่าข้าวสารมาม่าปลากระป๋องคุณต้องใช้อยู่แล้วนะคะ
ครับ อืม ฮะครับ
นี่มันมันไม่มีผลกระทบจริงๆค่ะตัวนี้บูมมากมันอยู่ที่ความสามัคคีของทีมงานด้วยนะคะ
ครับ อืมครับน้อง
โอเค
นักขายรุ่นใหม่คนกรุงเทพเป็นไงบ้างฮะ เอ่อจริงๆแล้วเอ่อปัจจุบันทำทำงานขายตรงมามากี่ปีแล้วฮะ
อ่าหนูหนูเรียนจบมาหนูก็มาทำเลยค่ะพอดีคุณพ่อทำอยู่ด้วยก็ประมาณปีกว่าๆค่ะ
อ๋อ ครับครับตอนนี้ซึมซาบเรื่องการขายตรงดีขึ้นมากไหมฮะ
ออกเข้าสมองเลยค่ะ
นะฮะสื่อสารอย่างไรครับจะพูดยังไงกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับว่าคืองานขายตรงคืออะไร
อ่าจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะแบบกลัวนะคะพอพูดถึงขายตรงบอกกลัวแน่นอนนะคะแต่วันนี้อยากจะบอกว่าวันนี้อาชีพขายตรงเป็นอาชีพที่วันนี้นะคะถูกยกย่องให้เป็นอาชีพที่มีเกียรติอีกอีกอาชีพหนึ่ง
อืม ครับ
นะคะอยากให้ทุกท่านมองว่าอาชีพขายตรงนะคะก่อนอื่นเราต้องดูก่อนนะคะว่าถูกกฎหมายหรือไม่นะคะต้องตรวจสอบก่อน
อืม
ถ้าแน่ใจแล้วนะคะเราไปเรียนรู้ระบบนะคะแล้วเราจะ ทราบได้เลยว่าวันนี้อาชีพขายตรงเป็นอาชีพที่เรียกว่า อาจจะกลัวนะคะแต่เป็นอาชีพที่สร้างให้หลายๆคนเนี่ยมีรายได้นะคะแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจมันไหมนะคะอยากให้ทุกทุกคนทุกท่านเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะรับฟังก่อนนะคะวันนี้เป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายนะคะแน่นอนค่ะ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่เราอยากจะพูดคุยนะครับว่าทัศนคติเขาเป็นอย่างไรแล้วก็ ฐานข้อมูลความรู้ที่ได้จากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภควันนี้นะครับจะจะทำให้เขาพัฒนาการขายตรงไปได้อย่างไรแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่เป็นผู้บริโภคอยู่นะครับจะได้จะได้ประโยชน์จากการขายตรงตรงนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมที่เคารพสามารถรับชมเราได้นะครับครับจาก ดับเบิลยู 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 นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ slash คุ้มครองผู้บริโภคช่อง สิบเอ็ด นะครับรับชมผ่านโซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทางนะครับรวมทั้ง ช่อง สิบเอ็ด กรมประชาสัมพันธ์นะครับช่อง เก้า อสมทนะครับรวมทั้งไทยรัฐทีวีนะครับขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ